ระบบการเล่นของ Front Mission นะคะ เป็นแบบ Turn Based Strategy ค่ะ โดยใช้ Wanzer unit ในเกมเป็นหลักนะคะในการต่อสู้ ในระบบการต่อสู้จะเน้นการโจมตีที่ส่วนต่างๆของแวนเซอร์ และคู่ต่อสู้จะแพ้ก็ต่อเมื่อส่วน body ถูกทำลายค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาย้อนเวลารีวิวซูเปอร์แฟมิคอมตอนที่ 51 Front Mission สงครามแวนเซอร์
傭兵に祈りの言葉は似合わない。ドラマティックシミュレーション RPG フロントミッションスクエア。
ปี 2090 กัปตันลอยไครฟ์หน่วยลาดตระเวนของ OCU ได้รับภารกิจตรวจสอบโรงงานผลิตยุทโธปกรณ์ของ USN เมื่อมาถึงหน่วยของรอยกลับถูกล้อมโจมตีโดยดิสคอลแห่ง USN จากนั้นดิสคอลก็ทำการระเบิดโรงงานและหลบหนีไป หลังเหตุการณ์นี้ข้อพิพาทระหว่างสองฝ่ายก็เกิดขึ้น โดยทาง USN หาว่า OCU ลุกล้ำสิทธิสภาพนอกอาณาเขต และ OCU ก็หาว่า USN จัดฉากนี้ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความไม่สงบ ระบบการเล่นของ Front Mission นะคะ เป็นแบบ Turn Based Strategy ค่ะ โดยใช้ Wanzer unit ในเกมเป็นหลักนะคะในการต่อสู้ ในระบบการต่อสู้จะเน้นการโจมตีที่ส่วนต่างๆของแวนเซอร์ และคู่ต่อสู้จะแพ้ก็ต่อเมื่อส่วน body ถูกทำลายค่ะ ในเกมเนี่ยก็จะมีเลเวลนักบินและ skill ของนักบินด้วย ความยากให้ 7 เต็ม 10 ระบบการเล่นเนี่ยทำความเข้าใจไม่ยาก ศัตรูในเกมอยู่ในระดับธรรมดา ถ้าเราเซตแวนเซอร์มาดีๆ ก็เล่นผ่านได้โดยง่ายค่ะ ความสนุกให้ 9 เต็ม 10 ถือเป็นการออกแบบเกมวางแผน turn-based ที่ให้รายละเอียดดีมากๆในเวลานั้นค่ะ เกร็ดเพิ่มเติม artwork ภาพโฆษณา และการออกแบบของ Front Mission วาดโดยอาจารย์อามาโนะโยชิทากะ คนเดียวกันกับที่วาด artwork และออกแบบใน Final Fantasy ค่ะ แต่เกมเนี่ย ในตัวเกมเนี่ยไม่ได้ใช้ลายเส้นของอาจารย์เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก่อนรัฐก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ